ไม่ได้บอกการผ่าไม่ดีการผ่ามันช่วยได้แต่สำหรับผมเห็นคนเคสผ่าแล้วก็มาให้ผมแก้มันยากมาก โอเคปะ ขนาดแม่ผมเป็นขนาดนั้นผมยังไม่ให้แม่ผมผ่าเลยเข่าเสื่อมโกงขนาดนั้นไปหามา10หมอก็บอกว่าผ่าไม่เอาไม่ให้ผ่า เก็ตเนาะ ทันไม่ทุน ดังนั้นฮะวันนี้ผมไม่ได้เห็น MRI คุณผมไม่ได้เอ็กซเรย์คุณเอาไว้เอาง่ายๆแล้วกันนะถ้าวันนี้คุณเป็นลักษณะของกล้ามเนื้ออักเสบคุณก็จะปวดกล้ามเนื้อก็จะเป็นลักษณะของการปวดเมื่อยปวดตึง ถูกไหมแต่ถ้าไหนมันทับเส้นประสาทคุณจะเริ่มมีร้าวลงแขน บางคนอาจจะร้าวขึ้นหัวถ้าเกิด C สูงสูง C สูงสูงหมายความว่าตำแหน่งที่ทับเส้นประสาทอยู่บริเวณแบบ C คือ cervical เนาะ C สูงสูงมันจะขึ้นมาเลี้ยงบริเวณขึ้นคอ ในบางเคสอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเวียนหัวบ้านหมุนผมเคยสอนแล้วว่าคุณปวดตึงเยอะๆปวดกล้ามเนื้อเยอะเส้นประสาทสองเส้นนี้อันนี้ดูนะ ที่คุณเวียนหัวบ้านหมุน เท่าไหร่อ่ะ โอเคที่คุณเวียนหัวบ้านหมุนรักษาแล้วไม่หายเพราะคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้หลายๆครั้งเวลาคุณเป็นปัญหาเรื่องการเวียนหัวบ้านหมุนคุณไปกินยาคุณไปกินเฟิร์สคุณไปกินไดเมนคุณไปกินดอมเบอร์กินยาเพิ่มเลือดไปเลี้ยงสมองแต่คุณก็ยังสงสัยว่าทำไมอาการคุณไม่ดีขึ้นบางครั้งคุณเจาะน้ำตาลแล้วคุณเจาะวัดความดันแล้วคุณไป MRI สมองแล้วก็ยังปกติดีก็ไปกินยาอาการก็ยังไม่ดีขึ้นอีกผมบอกเลยมีโรคนึงที่คุณต้องรู้จักนั่นคือลักษณะของกระดูกคอเสื่อมคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมจะมีปัญหาเรื่องของการตรงนี้ฮะเส้นเลือดตรงนี้สองเส้นสองเส้นข้างหลังสองเส้นหน้าเป็นขึ้นไปสมองอีกสองเส้นข้างหลังแต่ว่ามันถูกกระดูกคอเสื่อมและกล้ามเนื้อมันเกิดการอักเสบทำให้เลือดมันขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแล้วสมองส่วนด้านหลังคือสมองเกี่ยวกับเรื่องการทรงตัวคุณก็จะได้มีอาการเวียนหัวและบ้านหมุนได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมโรคนี้ด้วยนะคะใครชอบพิมพ์ว่าดีมากๆไหมหน่อย